สวัสดีครับผมช่างฟิวส์ NRS อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาส่งงานเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับใน X Series นะครับเชียโคตรหล่อเลยนะฮะ นี่คันนี้ออกป้ายแดงเดิมๆมาเลยนะครับนี่ จัดทรงแม็กยางครบจบทีเดียวนะครับแก้เพลางัดเพลายันด้วยนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูครับรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับข้างหน้านะครับ ข้างหน้า เราจัดทรง จัดทรงใหม่ลงมาอยู่ประมาณห้านิ้วสอดนะครับนี่ ยางหน้านะครับ เป็น นี่น่าจะเป็น เด็กคิงนะครับนี่สองสี่ห้านะครับ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ แปด นะครับ แม็กนะครับแม็กเป็น เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ นะครับนี่ ยังรอนะครับ ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้ไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังมีอะไรบ้างข้างหลัง แม็ก เอ็น ห้า เหมือนกันนะครับ ซีรีส์ยางเป็นสอง สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับ นี่ สองเจ็ดห้าสี่สิบ อาร์ แปด นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย เป็นแม็กเก้าครึ่งนะครับเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับ หน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งรัดด้วยยางสองสี่สองเจ็ดนะครับ ทรงนะครับทรงก็อยู่ประมาณนี้ สี่นิ้วสอดนะครับ ไม่ต่ำมากนะครับ ทรงพอดีนะครับ ดูข้างล่างนะครับนี่ข้างล่างเซตแนบอัพโชคด้วยนะครับคันนี้อัพโชคหลัง NRS นะครับนี่ โอเคครับ มีการกระแทกมีอะไรให้ด้วยนะครับคันนี้ ทรงอย่างหล่อนะครับจ้าบเลยเนี่ย แก้เผางัดด้วยนะครับคันนี้ อ่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เขาไม่งัดนะครับ เขาไม่งัดไม่ยันนะครับ ล้ออยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับนี่ สเต็ปนี้ มาได้เลยนะครับ NRS แยกมาเตยนะครับ ปวกแดงนะครับ ดูทรงรอบๆนะครับนี่โอ้โหหล่อลงตัวเลยนะครับข้างหน้านี่จังหล่อเลยนะ X Series สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ ต้องบอกเลยว่าทีเด็ดมากๆนะครับนี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ เข้ามากันได้เลยนะครับนี่ทรงอย่างหล่อนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ